สวัสดีครับพบกับช่องรถขุดสายซิ่งครับสวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกทุกท่านครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคน เอ่อเอามาชมเครื่องครับผม ฟิตใหม่ครับฟิตใหม่ หก บี จี หนึ่งครับ ตัวนี้ฟิตใหม่ครับผม เป็นปลอก เป็นแหวนครับผมตัวนี้ ชาร์ป กันดุล หกก้าน จัดใหม่ครับ ของอาจารย์แสบครับผม ร็อกในตำนาน ใหม่ครับฟิตใหม่ครับ หก บี จี หนึ่ง จะขออาจารย์เสพครับ ตัวนี้ ปิดปิดครับเครื่อง ตามไม่ได้ครับ ฟิตฟิตไปเลย ของทีมงานรถขุดสายซิ่งครับผม อันนี้ครับช่างนนท์มาลายยนต์ครับผม ช่างนนท์ครับเป็นไงครับผม โอ้ เยี่ยมครับผม นี่เสียเสพครับ นานๆครับเป็นไงครับ
มึงมึงมึง
โอ้ เมืองเมืองอยู่ครับตอนนี้ตอนนี้ยังไม่ยังไม่ได้ใช้งานครับกับเมืองก่อนละครับ
มึงแล้วมึงแล้ว
ยกนิ้วหน่อยเมืองน่ะ
นี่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 
เออ แหวนเราใช้เป็นแหวน แท้นะครับผม เราก็ ญี่ปุ่นครับ ลองสูบ โอ้เสียงนิ่มๆไปเลยครับ ยอดสุดยอด นี่ท่อไอครับ นี่ท่อท่อระบายไอครับตัวนี้ ไม่มีไอนะครับดูครับไม่มีไอครับท่อระบายไอ สุดยอด ครับผมช่วยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ ครับ